สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ หรือ MrJodoi นั่นเอง วันนี้นะครับมาพูดถึง Passive Income เราต้องทำ Active เพื่อให้มี Passive Income ทีนี้ขออธิบายก่อน Active กับ Passive คืออะไร Active คือเราต้องออกแรงนะครับ ต้องออกแรงทำงาน เช่น เราเป็นพนักงานประจำนะครับ หรือเป็นอาจารย์สอนนะครับ หรือเป็นอะไรพ่อครัวแม่ครัวเป็นแม่ค้า ต้องขายของทุกวันพวกนี้คือ Active Active คือต้องออกแรงนะครับ ส่วน Passive Income คืออะไร Passive Income ก็คือไม่ต้องทำอะไรรอรับอย่างเดียวนะครับรอรับอย่างเดียว เช่นอะไรครับ เช่นเราปล่อยอ่าเงินกู้นะครับ ปล่อยให้เช่าบ้านนะครับ ซื้อบ้านเพื่อปล่อยคนเช่านะครับ ลงทุนในอสังหา ทีนี้ว่ามันเปลี่ยนไปนะครับสำหรับคนเป็นอาจารย์เนี่ย Passive Income แบบง่ายๆคือเราทำนะครับวิดีโอใน YouTube อันนี้ง่ายสุดเลยบน YouTube นะทำวิดีโอบน YouTube นะครับ ให้คนดูนะครับ ให้คนดูแล้วก็อ่ามีรายได้เข้ามาทุกวันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งทำแบบง่ายๆนะ และวิดีโอใน YouTube เนี่ยสามารถเอาไปขายที่อื่นได้อีก อย่างผมเนี่ยเอาวิดีโอ YouTube ไปขายใน Udemy ขายใน Skillane นะครับ มีรายได้เข้ามา แม้นอนหลับก็มีรายได้เข้ามานี่คือ Passive Income เพราะนั้นถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปบอกว่าไปซื้ออสังหาแพงๆนะครับ มันต้องมีความรู้ก่อน มีความรู้มี skill เนี่ยมันกว้างแล้วนะครับ เราสามารถสอนออนไลน์ได้นะครับ หรือไม่ได้สอนใน Metaverse ก็ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือเพิ่มความรู้ให้ตัวเองเพิ่ม skill ตัวเอง แล้วก็เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น passive income เข้ามาทุกวัน โอเคนะครับ อย่างวันนี้นะผมก็ยัง active อยู่ก็ยังสอน CCNA by Jodoi นะครับรุ่นที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง วันที่ สอง นะครับ วันนี้ก็จะสอนเรื่องของอ่า Advanced วี แลน Spanning Tree Protocol Ether Channel แวน นะครับ Inter วี แลน แล้วก็ Routing นะครับ ซึ่งแบ่งปันความรู้ให้ศิษย์เต็มที่ โอเคนะครับ พบผมในที่สถาบันโจดอยนะครับ Jodoi Training Center Jodoi .com และ Jodoi org โชคดีครับทุกคน เยี่ยมมาก